สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตรองเท้า New Balance รุ่นใหม่ของผมกันหน่อยดีกว่านะครับ เพราะก่อนนี้เคยทำคลิปไปแล้ว ตอนนั้น โอ้โห มีหลายคนให้ความสนใจนะ บอกว่าชอบมาก อยากจะให้มารีวิวเพิ่ม วันนี้ได้จัดให้อีก สิบ คู่ด้วยกันนะครับ ผมขอไล่เรียงแล้วกัน ตั้งแต่ราคาที่เบาที่สุดจนถึงราคาที่แพงที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิบ รุ่นนี้มีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะดูทุกรุ่นนะ ก็สามารถเลือกบาร์ข้างล่างได้ แล้วก็ไปดูรุ่นที่คุณชอบ ซึ่งในคลิปนี้จะบอกทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งชื่อรุ่น ราคาที่ผมซื้อมานะแล้วก็ราคาตลาดปัจจุบันนี้ รวมถึงไซส์ว่าควรใส่อย่างไร ความนุ่มสบายเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วิธีการแต่งตัวของแต่ละคู่ด้วยนะครับ มาเริ่มต้นที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับ คู่นี้เป็น New Balance คู่แรกที่ผมซื้อมาเลยนี่คู่นี้นะครับ เก้าเก้าเจ็ด เอช นะครับ ราคาที่ผมซื้อมาณตอนนั้นเมื่อสัก สี่ ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บวกลบประมาณนี้แต่ว่าซื้อมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็ลดราคาด้วยนะ เพราะฉะนั้นบอกแล้วว่า New Balance เนี่ยรอซื้อถ้าเกิดเป็นรุ่นทั่วๆไปเนี่ยรอซื้อตอนที่เขาลดราคาก็ได้ หรือว่าถ้ากลัวไซส์หมดก็ซื้อราคาเต็มก็ได้ เพราะว่าราคาของเขาค่อนข้างจะไม่ได้สูงนะ ผมว่าแล้วคุ้มค่ากับวัสดุที่คุณได้กับคุณภาพที่คุณได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้รุ่นแรก ที่อยากจะเล่าให้ฟังเลยเนี่ยเพราะว่าเป็นคู่ที่คลาสสิกมากคู่หนึ่งในโมเดลของ เก้าเก้าเจ็ด เอช นะครับ ปกติแล้วเนี่ย New Balance เขาจะมีตัว เก้าเก้าเจ็ด ธรรมดานะ ที่เป็น Made in USA แต่ว่าคู่นั้นเนี่ยก็จะราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยประมาณสัก แปดพัน เก้าพัน บาทอะไรแบบนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออมันเข้าถึงยากเขาก็เลยออกโมเดลนี้มานะครับ ซึ่งคู่นี้เป็นเอ่อ Made in Indo นะครับ ก็ราคาย่อมเยาลงมา พูดถึงเรื่องไซส์หน่อย ไซส์เนี่ยคู่นี้ผมใส่เท่ากับ New Balance ทั่วไปที่ผมใส่เลยคือไซส์เก้าปกติไม่ต้องบวกแล้วก็ไม่ต้องลบเลยนะครับ ความสบายคู่นี้โอเคเลย ผมว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ราคา สองพัน กว่าบาทแล้วใส่สบายมากนะฮะ ก็ใส่เดินได้ทั้งวัน แล้วก็ไม่เมื่อยไม่ล้านะครับ การแต่งตัวคู่นี้แต่งได้ง่ายมาก เพราะว่าตัวรองเท้าค่อนข้างจะเรียว คุณลองดูนะว่าของเขาเรียวมาก ก็เลยทำให้เวลาใส่กับกางเกงขากระบอกเล็กค่อนไปทางเดฟก็ทำได้ แต่ว่าเอาจริงๆหลังๆผมแทบจะไม่ได้ใส่ขาเดฟแล้ว ก็เลยเอามา mix and match กับกางเกงที่เป็นขากระบอกก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โทนสีเนี่ยผมว่าพอเป็นสีเทาแล้วเนี่ยมันใส่กับโทนสีเสื้อผ้าเนี่ยแบบไหนก็ทำได้ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือคู่แรกนะฮะ มาต่อกันที่คู่ที่สอง คู่นี้ผมเพิ่งจะได้มาช่วงวัน Grey Day ที่ผ่านมา คือ New Balance เขาจะมีการฉลองวัน Grey Day ทุกๆปีของเขาอะนะฮะ ก็คู่นี้เป็นโมเดล สามสองเจ็ด Grey Day นะครับ โมเดล สามสองเจ็ด เนี่ยเป็นโมเดลที่หน้าตาตอนออกมาตอนแรกต้องยอมรับว่ามันแปลกประหลาดมากแบบเฮ้ยรองเท้าแบบนี้ใครจะไปใส่วะ แต่พอเอามาใส่แล้วเฮ้ยมันมันโอเคเหมือนกันนะ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือเรื่องของความสบายของโมเดล สามสองเจ็ด เนี่ยราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ผมมองว่าใส่สบายมาก เบามาก แล้วก็ใส่เดินได้ทั้งวันเลยนะครับ โดยตัวนี้คู่สีก็จะเป็นสีเทาแล้วก็สีดำนะ ก็ตามชื่อเขาเลยคือ Grey Day นั่นเองนะครับ ไซส์ตัวนี้ใส่ปกติได้เลยนะครับ ไม่ต้องบวกไม่ต้องลด วิธีการแต่งตัวคู่นี้ผมอย่างที่บอกแหละว่าช่วงนี้ใส่กางเกงขาใหญ่บ่อยก็เลย mix and match กับกางเกงขาใหญ่บ่อยมากเหมือนกัน เดี๋ยวมีภาพให้ดูกันด้วยนะครับ ว่าพอไปใส่แล้วแต่งตัวอย่างไรนะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ยได้พูดถึง New Balance Model สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ กันไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ชื่อว่า แปดหกศูนย์ V สอง ความเหมือนกับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เนี่ยคือพื้นเขาเป็นพื้นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องของความใส่สบายใส่ไม่สบายได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมย้ำว่าใส่สบายอย่างแน่นอนตัวนี้นะฮะ ราคาตอนนั้นผมซื้อมา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ตัวนี้จะมีความน่าสนใจคือด้านล่างของเขาตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าเขามีการแบบใส่แซมสีเขียวแล้วก็สีแดงหลายคนก็แซวว่าเอ้ยเหมือนเหมือนกุชชี่เลยหรือเปล่า ก็จะเห็นว่าเป็น หนังกลับตามสไตล์ของ New Balance อยู่แล้ว แต่พอเป็นพื้นของตัว แปดหกศูนย์ V สอง แล้วก็ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ที่เขาใช้พื้นเดียวกันเนี่ยผมไม่ค่อยชอบฝั่งนี้เท่าไหร่ ฝั่งนี้ผมรู้สึกว่ามันมันทื่อๆไปหน่อย แต่ว่าเวลาใส่มันก็อยู่ข้างในเนาะ มันก็มองไม่ค่อยเห็น ก็เห็นแต่ฝั่งด้านนอก ซึ่งข้างนอกโคตรสวย ให้คนได้ดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสีครีม ยังพอหาได้อยู่มั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน จำได้ล่าสุดเขาเอามาลดราคาอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไซส์ก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้วนะครับ นี่คือคู่ที่สาม ใส่สบาย เอาจริงวันนี้ที่นำมา พูดถึงเนี่ยก็ใส่สบายแทบทุกรุ่น อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีรุ่นไหนที่ ราคาอัพขึ้นมานะครับ มาถึงคู่ที่สี่นะฮะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็เห็นเป็นโมเดลที่ made in เวียดนาม made in Indo อะไรแบบนี้นะครับ ราคาอัพขึ้นมาหน่อย คู่นี้ตอนนั้นเขาเปิดตัวมา แปดพันเก้าร้อย ประมาณนี้มั้งนะฮะ แต่ผมซื้อมาตอนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือ สี่พัน กว่าบาท คือโคตรคุ้ม ตัวนี้เป็น made in England นะครับ หรือว่า made in ยู เค นั่นเองนะครับ คือปกติแล้ว New Balance เนี่ยก็จะเห็นบ่อยๆนะ เป็น made in USA แล้วก็เป็น made in ยู เค นะฮะ แล้วก็ made in Asia จะมีประมาณ สาม ประเภทประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือรุ่น หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ เพราะออกมาฉลองปีปีหนูมั้งจำไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้คือปีที่แล้ว คู่นี้ผมเห็นปุ๊บหุยสวยมาก คือแบบ เห็นปุ๊บคือต้องซื้อเลย แต่ ราคาเต็มผมว่าเออมันแพงไป เพราะว่าผมไม่เคยใส่ Made in ยู เค เหมือนกันก็เลยรอ แล้วก็เขาลดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นเขาออกมาเขามีหลายหลายโมเดลทีเดียว แต่ว่าผมชอบโมเดลนี้ที่สุด แต่พอซื้อมาแล้วอะเป็นคู่ที่ใส่น้อยมาก เพราะว่าพอเป็นโมเดล หนึ่งพันห้าร้อย คือมันตั้งอยู่เฉยๆมันสวย แต่ว่า พอเอาไปใส่มันมันไม่ค่อยสวย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ คู่นี้เหมือนเดิมเลย ใส่เป็นไซส์ เก้า ก็คือใส่ไซส์ปกติกันได้เลย แต่คู่นี้ ไม่ได้หนักมาก แต่ใส่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เออถ้าเกิดพูดตรงๆนะครับ เพราะพื้นของเขาค่อนข้างแข็ง เนี่ยลองฟังเสียง ผมว่าคู่นี้มันใส่มันแข็ง ก็เลยใส่ไม่บ่อย คู่นี้ซื้อมาใส่แบบ ครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้เองนะฮะ ทีนี้ การแต่งตัวก็ทรงมันจะคล้ายๆกับ ตัว เก้าเก้าเจ็ด เหมือนกันนะ คือมันจะเรียวๆเหมือนกันอะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ทรงจะเรียวๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใส่กับขาสั้น ใส่กับกางเกงขาเล็กๆใหญ่ๆคือใส่ได้หมดเลย คู่ที่ห้านะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ใส่สบายมากเหมือนกัน รุ่นนี้นะครับคือ หนึ่งพันสามร้อย Made in USA หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะฮะ คือคู่นี้มันทรงคล้ายๆ ห้าเจ็ดสี่ ที่เคยรีวิวไปเมื่อรอบที่แล้ว เอาจริงเมื่อก่อนตอนก่อนซื้อผมก็แยกไม่ออกว่าทำไมมันหน้าตาเหมือนกันทำไมราคามันต่างกันเยอะมาก คู่นี้ผมซื้อมา เจ็ดแปดพัน นะประมาณนั้น เพราะว่าราคา Made in USA แล้วก็ Made in UK มันอยู่แถวๆนี้แหละ เจ็ด แปด เก้าพัน ประมาณนี้ ถ้าเกิดไม่ลดราคานะครับ ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาจากต่างประเทศ เพราะว่าในเมืองไทยไม่ได้เอาเข้ามาขาย โดยเราจะเห็นนะว่าพื้นตัวนี้ ข้างหน้าค่อนข้างจะ เตี้ยหน่อยนะครับทำให้เวลาที่เราเดินอะตรงนี้ข้างหลังมันสูงใช่ไหมมัน มันเดินแป๊บนึงมันสบายนะ แต่พอเดินไปเรื่อยเท้ามันจะไหลไปข้างหน้าหน่อย ก็เหมือนเดินจิกๆอะไรเงี้ย เดินนานๆอาจจะไม่สบายมากนะครับ ไซส์คู่นี้ผมใส่แบบลดมาครึ่งไซส์ปกติใส่ เก้า คู่นี้ผมใส่ แปดจุดห้า นะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ผมว่าตัวโมเดล หลายๆโมเดลเนี่ยแนะนำให้เป็นลองที่ร้านก่อน เพราะว่า หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โมเดลสีอื่นเนี่ยผมก็ ใส่ตรงไซส์ใส่ เก้า แต่ว่าอย่างคู่นี้ใส่ แปดจุดห้า ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร คู่นี้ใส่บ่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันสีมันแบบใส่ง่ายแต่งตัวง่ายนะครับ คู่นี้ใส่กับยีนก็ได้ ใส่กับกางเกงขาใหญ่ๆ กระบอกอะไรแบบนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันเลยนะครับ โดยด้านหน้าจะเป็นผ้า mesh เห็นไหมตรงนี้ ทำให้เวลาที่เราใส่เนี่ยผ้า mesh ตัวนี้นุ่มมาก คู่นี้ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงเยอะมากนะครับ ก็เป็นคู่ทั่วๆไป คู่ที่หกแล้วกัน คู่นี้ คู่นี้เป็น New Balance เก้าเก้าแปด อันนี้คือ เก้าเก้าเจ็ด ใช่ไหม อันนี้คือ เก้าเก้าแปด มันต่างกัน ประมาณหนึ่งอะ แต่ว่าทรงมันคล้ายๆกันคือเป็นรองเท้าที่ดูเรียวมากๆสำหรับ New Balance แล้วนะ เพราะปกติเราเห็นเป็น Dash Shoe ใช่ไหม เป็น Dash Shoe อย่างเงี้ยก็จะแบบมันดูบวมๆหน่อย แต่ว่า เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดจุดห้า เก้าเก้าแปด เอ่อ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ อย่างเมื่อกี้ก็จะดูเรียวขึ้นมาหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรียวมากเลยผมแนะนำสองคู่นี้ถ้าเกิดอยากหารองเท้าเรียวๆของ New Balance เก้าเก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าเก้าแปด จบแน่นอน เก้าเก้าหก อีกคู่หนึ่ง คู่นี้ผมซื้อมาเนี่ยเพราะว่าอยากได้รองเท้าสีดำนะตอนนั้นแล้วก็เป็น New Balance คู่ที่สองมั้งที่ผมซื้อผมจำไม่ผิดนะหลังจากคู่ เก้าเก้าเจ็ด เพราะว่าเป็นคนเมื่อก่อนใส่กางเกงขาเดฟบ่อยกระบอกเล็กๆบ่อยสมัย สามสี่ ปีที่แล้วที่แบบขากระบอกเขายังไม่ค่อยอินกันเท่าไหร่เนาะก็เลยซื้อมาคือคู่นี้จะมีความพิเศษตรงที่ เขาเรียกว่าเป็นเป็น pony hair ก็คือแบบมันจะเป็นขนม้า นี่นะครับ คู่ที่ผมซื้อมาประมาณ หกพัน กว่าบาทมั้งตอนนั้นมันลดอยู่นะครับถามว่าใส่สบายไหม feeling การใส่เนี่ยด้วยพื้นที่มันสูงด้านหลังเพราะมันต่ำด้านหน้ามันจะอารมณ์ให้ให้อารมณ์แบบจิกๆไปด้านหน้าเหมือนกันก็ ใส่ เดินได้แต่ถ้าเกิดถามว่าสบายเท่าพวกแบบ New Balance เก้าเก้าศูนย์ ซีรีส์แบบตั้งแต่ซีรีส์ วี สาม วี สี่ วี ห้า ก็คงสบายสู้ไม่ได้นะครับแต่ก็สบายกว่ายี่ห้ออื่นที่เราใส่กันปกตินะฮะก็แล้วมันก็สวยด้วยนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ผมชอบมากคือเห็นแล้วแบบ อยากได้มากเพราะว่า New Balance เก้าเก้าสอง เนี่ยเป็นรุ่นที่ Steve Jobs เขาใส่ใช่ไหมที่เราจะคุ้นกันเขาจะใส่แบบ เก้าเก้าสอง แล้วก็ เก้าเก้าศูนย์ V สอง แล้วตอนนี้เขา restock ออกมาเนี่ยโอ้โหขายขายดีมากผมก็เลยเจอสีนี้ตอนนั้นซื้อสีเทามาแล้ว แล้วก็ใส่ได้แค่ไม่กี่วันก็แบบ มันใส่แล้วมันไม่สบายเลยอะมันใส่แล้วมันหนักมากมันใส่แล้วมันไม่สวยมันแบบดูคู่ใหญ่ๆบวมๆก็เลยขายทิ้งไป เพราะมันไม่เข้ากับตัวเรา แล้วก็เลยเจอสีนี้ปุ๊บเฮ้ยสีนี้ออกมาสีมันสดใสมากมันน่ารักมากก็เลยจัดมานะฮะนี่คือ เก้าเก้าสอง แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้ใส่อยู่ดีนะครับ ใส่น้อยมาก ใส่แบบครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้นะครับ ด้วยด้วยความที่ทรงมันใหญ่มาก New Balance เก้าเก้าสอง เป็นทรงที่ใหญ่ที่สุดละ ที่ผมเคยใส่มานะสำหรับ New Balance นะครับ แล้วก็มันค่อนข้างหนัก แต่ข้อดีมันก็มีอยู่เหมือนกัน คือมันก็ใส่สบายประมาณหนึ่งไม่ได้สบายมาก คือมันหนักเนาะทำให้เดินมากๆมันก็เมื่อยเท้าเหมือนกัน แต่มันสูงผมชอบตรงนี้เพราะมันสูงแบบนี้เห็นปะ มันใส่แล้วแบบมันสูงขึ้นหลายเซนมาก ซึ่งทรงแบบนี้ผมบอกเลยว่ามันใส่กับกางเกงขาเล็กไม่ได้ ผมแนะนำว่าใส่กับกางเกงขาใหญ่แล้วกัน บางคนก็อาจจะไปใส่กับขาเดฟๆได้ แต่ว่าในใน ในความรู้สึกผมผมผมไม่ชอบแล้วกัน ผมก็เลยใส่กับกางเกงขาใหญ่นะครับ ขากระบอกอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งพอรองเท้ามันสีจัดแล้วอะ ข้างบนอะเวลาที่เราแต่งตัวเราต้องแต่งให้มันแบบ มันคุมโทนเนาะแบบสี plain ๆสีน้ำตาล สีเทา สีขาว สีดำอะไรแบบนี้ได้ เพราะว่ารองเท้ามันสีสันละ ถ้าเกิดเสื้อมันสีสันด้วยปุ๊บเนี่ยมันจะดูแบบแย่งซีนกันไปหมดเลย แต่ว่าบางคนก็ชอบแต่งตัวเยอะๆนะ แบบแต่งตัวสีสันเนี่ยก็แล้วแต่ ถ้าเกิดในมุมมองผมผมชอบแต่งตัว plain ๆมากกว่า คือ สาม คู่นี้เป็นคู่ที่ผมเพิ่งได้มา ล่าสุดเลย อ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกไป คู่นี้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่เก้าเก้าสอง ทุกรุ่นที่ออกมา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ หมดเลยนะครับ อ่ะ คู่ที่ แปดเก้าสิบ เริ่มต้นคู่ไหนก่อนดี เอาคู่ที่ได้มา นานที่สุดละกัน ก็คือคู่นี้ New Balance เก้าเก้าศูนย์ V สาม X Levi นะครับ คู่นี้ผม pre-order มาจากร้านเพื่อนแหละนะครับ ร้าน ไอ วัน Store คือเขาออกมามี สอง สีด้วยกัน ผมขึ้นภาพอีกสีหนึ่งให้ดูด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นสียีน สีฟ้าแบบนี้แหละ แล้วก็มีสีครีมครีมหน่อย แต่ว่าสีครีมตอนมันแพงมันแบบ หมื่นห้าหมื่นหก อะไรก็เลยทำใจซื้อไม่ลงก็ซื้อคู่นี้มานะครับเพราะสีมันน่ารักมากประมาณ หมื่นสองพัน นะณตอนนั้น ตอนนี้น่าจะลงแล้วราคาเหลือแบบ เก้าพัน กว่าบาทอะไรแบบนี้นะครับ เก้าเก้าศูนย์ V สาม พูดถึงไซส์ไซส์ใส่ปกติได้เลย ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า เอ่อมันก็จะมาตรฐานอยู่แล้ว standard ได้เลยนะครับ ความสบายเรื่องของ เก้าเก้าศูนย์ เป็นพูดอยู่แล้วใส่สบายอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะใส่แล้วมันเมื่อยมากกว่า เก้าเก้าศูนย์ V ห้า นะ เพราะว่า V ห้า มันก็ใหม่กว่านั่นเองเนาะ คู่นี้ก็จะชื่อว่า New Balance เก้าเก้าศูนย์ V สาม Moonbeam นะครับ ก็ X กับ Teddy นั่นเอง สองคู่นี้ใส่เท่ากันเลย นะครับ ได้เท่ากันหมดเลย แต่ว่าพอเป็นคู่ Levi's เนี่ย ผมว่าพอใส่แล้วอะมันให้ความรู้สึกว่ามันบวมกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะวัสดุหรือเปล่า ลองทุกคนลองเทียบดูแล้วกันนะครับ แต่พอผมใส่แล้วอะผมรู้สึกว่าคู่ Teddy คู่นี้มันใส่แล้วมันเรียวกว่า ซึ่งการแต่งตัวเหมือนกันครับ พอเป็นรองเท้าสีๆเยอะๆอย่างเงี้ย คุณก็ต้องแต่งข้างบนให้มัน plain ๆหน่อย มันเรียบๆหน่อยนะครับ ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าคู่ Teddy คู่นี้ตัว mesh มันตรงเนี้ย ตัวผ้าตาข่ายเนี่ยมันนิ่ม แล้วพื้น soft ข้างในมันก็ นุ่มกว่า กว่ารุ่นอื่น อืม ผมคิดว่ามันนุ่มกว่านะ เพราะว่าจากที่ลองสัมผัสแล้วก็ลองจับมากับตัว เก้าเก้าศูนย์ V สาม ตัว Original ตัวตัวสีเทา กับ Levi's ตัวนี้ แล้วก็ตัวตัว Moonbeam ตัวนี้ที่ผมได้มา ผมรู้สึกว่าพื้นด้านในอ่ะมันใส่สบายที่สุด แล้วก็พวกแบบฟองน้ำที่เขาบุมาให้อะไรเงี้ย มันใส่แล้วมันนิ่มกว่ารุ่นอื่นนะครับ รุ่นตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะฮะ ตอนนี้ราคา resale เนี่ยผมได้มาเกือบเกือบหมื่นนะ ราคาป้ายคือ แปดพันเก้าร้อย ราคา resale ตอนนั้นประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ตอนออกมาวันแรกนะครับ ตอนตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้นะฮะ คือ New Balance ข้อดีคือมันมันมี resale แหละ แต่ว่า resale เขาไม่ได้บวกไปเยอะมากเท่าไหร่ เอาล่ะ มาปิดท้าย คู่ที่ผมชั่งใจอยู่นานว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะครับ คู่นี้ New Balance เก้าเก้าศูนย์ V สี่ คู่นี้เขา X กับ Kith นะฮะ คือในคอลเลกชันนี้เขาออกแบบมาหลายโมเดลมากเลย แต่ว่าผมชอบสีนี้ที่สุด ก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆในกลุ่ม New Balance ยู เอส เอ New Balance ยู เค Thailand นะครับ เขาบอกเฮ้ยคู่นี้ในแพ็คนี้คุณจะต้องมีให้ได้เลย ก็เลยซื้อมาคู่นี้โดนมาประมาณ หมื่นสี่พัน บาทนะครับ แต่ว่าคู่นี้มันคุ้มตรงที่เขาให้ถุงเท้ามา สาม คู่ ให้อุปกรณ์ต่างๆมาค่อนข้างจะเยอะมากเหมือนกัน ก็เลยถือว่าอ่ะให้เชือกมา สาม คู่เหมือนกัน สาม สีเลย ก็คิดว่าเออมันก็น่าจะโอเคอยู่ หรือ สอง สีไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ให้มาหลายคู่แล้วแหละ ผมชอบมาก คู่นี้ยังไม่มีโอกาสได้ใส่เลย แต่ว่าหลังจากถ่ายคลิปเสร็จน่าจะได้ไปใส่ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูแล้วกัน นี่เป็น V สี่ คู่แรกในชีวิตก็เลยไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันจะสบายไหม แต่คิดว่าก็น่าจะสบายแหละ เพราะ V สาม V ห้า มันก็สบายอยู่แล้วนะครับเอาล่ะ นี่ก็คือ New Balance ของผมทั้ง สิบ คู่ที่นำมาอัปเดตกัน ถ้าใครอยากดูคลิปก่อนนี้ก็คลิกไปดูด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ฝั่งไหน ฝั่งนี้สินะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันถ้าเกิดชอบ หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ New Balance ทั้ง สิบ คู่นี้ หรือว่าคู่อื่นด้วยได้ผมมีความรู้เดี๋ยวจะมาตอบให้แล้วกัน ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลย แต่ว่าฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ